เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นะมาอยู่กับ Mobile Suit Gundam เอ้ยไม่ใช่กับผม มาอยู่กับ World of Warship นะฮะ <laughs> เออ อ่า วันนี้เราก็จะเอาปู่ IOWA ไปตะลุยกันนะครับผม ปู่ IOWA เนี่ยก็จะเป็นเรือประจันบาน tier เก้าจากอเมริกานะครับผม แต่ที่ว่าด้วยความที่ว่าปู่ IOWA เนี่ยเป็นเรือที่ค่อนข้างจะล้ำสมัยมากในยุคสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ คือ ช่วงน่าจะปี หนึ่งเก้าสามศูนย์มั้งฮะ อเมริกาเนี่ยเขากำลัง หารือว่าจะต่อเรือประจันบานสักลำหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะพลิกสถานการณ์ช่วงสงครามโลกเผื่อในกรณีฉุกเฉินได้เนาะเออเขาเลยต่อเรือประจันบาน IOWA ขึ้นมานะครับผมแล้วได้เข้าประจำการจริงๆเนี่ยช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สาม นะฮะช่วงปลายสงครามโลกที่สองในยุคสมัยนั้นเนี่ยเรือ IOWA เนี่ยจัดเป็นเรือที่ค่อนข้างจะล้ำสมัยมากทันสมัยสุดๆเลยครับผมเออทั้งเรื่องของเกราะอาวุธปืนแล้วก็การต่อต้านอากาศยานต่างๆนะถือว่าล้ำสมัยมากในยุคสมัยนั้นนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยก็ปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในช่วงปี สองพันสิบสอง เนาะ เออก็ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ซานฟรานซิสโกใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเอ๊ะหรือที่ไหนวะลุยเซียนาเหรอจำจำไม่ได้อยู่ที่ไหน <laughs> เอาเป็นว่าอยู่แถบโซนอเมริกาเลยฮะเออ ก็ลองไปหาศึกษาข้อมูลดูกันได้นะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะปู่ IOWA มาลุยกันนะฮะเราก็มาดูข้อมูลคร่าวๆของปู่ IOWA กันก่อนนะครับผม อาปู่ IOWA เนี่ยก็จะเป็นเรือประจันบาน tier เก้าจากอเมริกานะฮะสายแท้งนะครับผมคือด้วยความที่ว่าเรื่องของเกราะหนาเลือดเยอะการป้องกันอากาศยานที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับผมมันเลยจัดเป็นในหมวดหมู่เรือแท้งนะฮะ เออใครที่ชอบเล่นสายแท้งแท้งเนี่ยก็มาเล่นปู่ IOWA ได้นะครับผมแต่มันอยู่ tier เก้านะ tier สิบก็จะเป็นไอเนี่ยผมเป็นมอนทาน่านะฮะซึ่งผมก็กำลังวิจัยอยู่มันต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งฮะเรื่องอุปกรณ์ของ IOWA นี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะคืออุปกรณ์มันไม่ค่อยเยอะมากนะฮะนี่ก็มีอยู่มีฮิลครับผมเพิ่มเลือดนะฮะแล้วก็มีเครื่องบินขับไล่ครับผมมีอยู่แค่นี้ครับมีอยู่สองอย่างให้ใช้แล้วก็มียุทธปัจจัยควบคุมความเสียหายครับผมเนี่ยมีอยู่สามอย่างให้ใช้เนี่ยแหละที่เหลือก็คือพึ่งฝีมือการยิงเอาแล้ว <laughs> มันเป็นเรือสายแท้งอ่ะมันเลยอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะผม และเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยผมก็แต่งเท่าที่แต่งได้นะด้วยความที่ว่าผมจนมากๆครับผมมีตังค์อยู่สามล้านนะฮะยังซื้อไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ย ยังซื้อชิ้นส่วน IOWA Type B ไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ไม่มีตังค์โคตรจนเลย <laughs> ถ้าเกิดผมซื้อได้ก็น่าจะโหดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยฮะแต่นี้ตังค์ไม่มีครับผมจนสุดๆอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็จะไปลุยทัที่บีนะ อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาลุยพร้อมกับผมเลยนะครับผมไปไปกันเลย
元の体さえあれば。仕方ない、出撃する。
อ่ะ
我々は兵器。敵と戦い、打ち破ることだけを考えていればいい。
เอาแล้วครับมาเราก็มาอยู่ในห้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่ในห้อง tier แปดเก้าสิบนะฮะเราก็อยู่ตรงกลางครับผม tier เก้านะ <laughs> อ่างั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไปทางฝั่งโน้นแล้วกันนะฝั่งเพื่อนโซนโซนจุด A นะฮะเอาแล้วเดี๋ยวเรือจะตัดหน้ากันเนี่ยสิปัญหาเอาผมชะลอเรือหน่อยฮะ
センサーに艦影を捕捉。
อ่าเราถึงระยะยิงแล้วนะผมแต่รอเพื่อนวิ่งผ่านไปก่อนนะฮะเพื่อนเราจะไปทางฝั่งจุด C นะเราไปเล่นทางจุด A นะฮะจุด C เนี่ยจะเป็นฝั่งเดฟนะครับผมส่วนจุด A จะเป็นฝั่งบุกนะฮะผมชอบเล่นเป็นทางฝั่งบุกมากกว่าอ่าโอเคเราก็ยิงไปเลยฮะอ่ายิงไปครับเลือดเราค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพไออัปเกรดอันนี้นะครับอัปเกรดส่วนเสริมเพิ่มเลือดนะอ้าวเข้าไปนัดหนึ่งนะไม่รู้ไม่รู้ว่าเข้าเท่าไหร่ <laughs> เอาละโดนเข้าไป detect นะครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะปตอเราค่อนข้างจะเถื่อนอยู่แต่ดูจากทรงแล้วเครื่องบินเขาน่าจะไม่เอาเราอ่ะเขาน่าจะเอาเพื่อนมากกว่าอ่าถึงระยะยิงครับผมอ่ะยิงครับไม่รู้โดนหรือเปล่านะฮะยิงไปก่อนครับผมอ่าตอนนี้เรา detect นะอ้าวสอยเครื่องบินร่วงด้วย <laughs> เออโดนอยู่แต่กระสุนเด้งนะฮะไม่เข้าเอาละฮะยังไงดีอ่าเคลียร์ซากครับผมพอดีเพื่อนฮัลโหลเคลียร์ซากพนมเอาไปเลยเราให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้ยิงไปก่อนนะฮะอ่าเขาหักเรือหนีนะฮะผมก็ปกตินะฮะเรายิงไปเนาะเข้าไปพันสามโอ้โหไปยิงเข้าน้อยจังวะดีให้ตายเถอะครับไม่ไรฮะก็เขายิงไปฮะอุ้ยโอ้โหใครก็ยิงนะหายเข้าไปข้อเลยเลยอ่ะยิงไปครับอ่ะยิงไปฮะโดนถึงหรือเปล่าอ่ะไม่น่าถึงมั้งดูจากสภาพแล้วไม่ถึงอีกด้วย <laughs> เออกล่าวพลาดไปหน่อยฮะ
各艦、敵の艦載機を落とすぞ。
เอาละฮะตอนนี้ นอร์ทแคโรไลนา tier แปดเราโดนเล่นอยู่นะฮะ โดนเซตหยอดอยู่ตอนนี้ เออเอาใครดีนั่นไง ยี่สิบเอ็ดกิโลครับผม ตรงนี้ติดก่อนนะฮะ ตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวพอ
左舷にタナトニウム反応感知。
ไปฮะ โอ้พี่ต่อต่อมาจากไหนเดี๋ยวอ่านี่ฮะอามากิครับผม
指定のターゲットに支援砲撃。
เอาหน่อยฮะ โอ้ไม่ถึงได้ไงเนี่ย ไม่ไม่โดนเฉยอ่าโหลดครับผม โอ้นอร์ทแคโรไลนาโดนหนักนะฮะ เอาเอาหน่อยฮะเรา tier เก้านะเพื่อน โอ้โห ป่วยว่าเอาหน่อย อ่ะยิงไหมฮะ โอ้เพื่อนเราเวเนเซียโดนหนักมากเลยครับผมเรือน้ำก็โดนหนักเหมือนกันฮะ อ่ะยิงไปโดนไหม อ๋อพันสาม โอ้ไม่ก็ยิงไปไม่เห็นจะเข้าเลยอ่ะไปสู้กับพี่ยามาโตะดีกว่าฮะ เราก็สูสีอยู่นะ อ่ะยิงไปฮะ อ่ะยิงดักไว้สองระยะผม อ่ะยิงไปครับไม่รู้โดนแค่ไหนนะฮะ โดนอยู่ครับหนึ่งนัด เออเข้าไปครับโดนเข้าไปสามนัดนะฮะแต่ไม่รู้เจ็บมากแค่ไหนนะฮะ อ่ะผมโดนสแปมแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ ค่อยๆเล่นไปฮะ อ่ามีต่อผมเรือดำน้ำนะฮะ
火災だ。
เอาไฟไหม้
早く火を消せ。発艦完了だ。
ปล่อยเขามีไหมฮะ โดนโดนเออโดนอยู่ โดนอยู่นะเออโดนนะผม เออเจ็บมากครับเรือน้ำ
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。これでなんとか。
เวเนเซียยังไงดี อีกครับ เออเจ็บ ไปลองยิง ไม่ได้เมเซีย เมเซียโอ้โหเหลือพันเดียว เฮ้ยเรือน้ำเรือน้ำติดเกาะ นี่ฮะ เครื่องบินทิ้งทุ่นระเบิดเอาไปอีก เออเรียบร้อยครับผมโดนปืนรอยิงแตกนะฮะ
捕まえた。敵潜水艦撃沈。
อ่าได้ครับผม <laughs> เอาปืนรอสอยเรือน้ำนะ อ่าหักเรือหรอกครับเพราะว่า มันจะเข้าไอเข้าล้ำเพื่อนเกินไปแล้วฮะ ตรงนี้เพื่อนเรา support อาจจะไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมต้องกลับเรือก่อน สกอร์ตอนนี้ก็ยังโดนนำอยู่นิดหน่อยนะฮะ อ่ายิงไปครับ น่าจะโดนอยู่ พนมเอาไปเลยคีซัก ขอเจ็บๆโอ้โหพันสาม
火災だ。あちちちちち、早く火を消せ。
หักเรือครับ หักเรือโอ้ยยังยังยังไหวเจ็บนิดหน่อย โอ้เมื่อกี้หักมายิงไม่โดนเฉยอะไรวะเนี่ย โอ้เจ็บห้าพัน
春菜、
อ่า
支援攻撃。
ไปครับ ไปไม่สองจุดซ่อมครับ เออแปดพันครับผม เอ้ยเมื่อกี้ผมโดนยิงคิสเดียวเหรอ โอ้ไม่ไหวฮะเยอะเกิน <laughs> ตรงนี้เยอะเกิน โอ้โอ้โหแปดพัน
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。
เอาละ โอ้โห โดนลมยิงจังหวะนี้
これでなんとか。
อ้าวไปครับ เฮ้ยโอ้โหคิสเดียวได้ไงเนี่ยโอ้โห ดวงดีจังวะ ไม่ผมไม่เห็นยิงเลยโดนแบบนั้นบ้างเลยเนี่ยคิสเดียวเนี่ย เอ่อตอนนี้ผมดูจากทรงแล้วปู่ไม่น่าจะรอดแล้วนะฮะ <laughs> เออ เออ <laughs> อ่ะ
さあ、こちらが押されている。
ทำไงได้ฮะคือฝั่งเพื่อนเรายังตีไม่แตกเลยอะโซนนู้นน่ะ
出撃する。春菜、援護を頼む。
โอเคครับผมมาอยู่ในห้อง tier แปดเก้าแล้วก็ เอ้ยเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม อ่าใช่ห้องเจ็ดแปดเก้าผม <laughs> ลืมมาลืมดูห้อง นึกว่าแปดเก้าสิบอ้าวไม่ใช่เหรอเจ็ดแปดเก้าอ่ะตอนนี้ก็เป็น top tier นะฮะ อ่าสบายใจนิดนึงแต่ก็ ไม่สบายใจมากเท่าที่ควรนะเพราะว่าเจอเรือเคียร์ซาร์นะผมฝั่งข้ามมา tier เก้าโอ้โหก็ งานหนักเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรผมแอลว่าเราเรื่อง ปืนต่อต้านอากาศยานนี่ค่อนข้างจะโหดอยู่นะฮะ ก็สามารถเอาตัวรอดได้อยู่ อ่าเซอร์เพอร์ลินมานะฮะ เซอร์เพอร์ลินเขาปล่อยเขาบินมาแล้ว อ่าเอาละครับไปยิงกันอยู่นะฮะ เรือน้ำกับเรือนี่เราครับเรือพิฆาต
センサーに敵艦を捕捉した。
<laughs> เออ อ่า ไงดีครับเพื่อน เราก็เล่นทางขวาเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราต้อง อันนี้หนึ่งกระจาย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 กำลังนิดนึง แหมลิ้นพัน อ่าข้างหน้ามีนี่ฮะมีเรือ tier เก้านะผมของโซเวียตนะฮะ ประจันบาน อ่าตอนนี้ยังยิงได้นะผม ยิงโดนเปล่าเอ่ย เขาหักเข้ามางั้นผมยังไม่ยิงแล้วกันเล็งไว้ก่อน
に火力を集中。突破するぞ。
อ่าเรือน้ำผมแต่สภาพนี้นะยิงได้ครับ อ่ายิงไปเลย
火力を集中。突破するぞ。
เพื่อนโทษทีว่าเครื่องบินเราปล่อยไปถึงอ่ะ <laughs> อ่ะยิงไปครับไม่รู้โดนหรือเปล่านะฮะโดนอยู่ โดนกี่นัด เออคิดเดียวครับผมหมื่นห้าฮะ เจ็บครับผมเจ็บ แหมโชคดียิงเข้าห้องคิสเดียวโอ้โหโดนจังๆได้อยู่ครับ ต่อถือว่าเป็นการต่อที่ดีนะฮะ อ่าเดี๋ยวรัสเซียผม อีกแป๊บ อ้าวเรือ tier เก้าแล้วเพื่อน เอาไปเลยพ่อหนุ่มเราให้ โดนกี่นัดเอ่ยโดนกี่นัดเอ่ย อ่าโดนไปห้าพันนะฮะ เรือดำน้ำไปไปตีกันอยู่อ่ะ <laughs> อ่าเจนิซินัวครับผม อ่าเล็งเรือเสียผม ยิงฮะ ยิงเข้าไปครับผม อ่ารอบนี้เราเล็งสิบครับผมเล็งเก้ามันมันไม่โดนนะฮะเอาก็เล็งสิบครับ เออเนี่ยผมเก้าพันนะฮะเจ็บมากครับผม เอ้ยเรือน้ำแตกก็เหรอ อย่างนี้หว่า อ่าละฮะเราสู้กับเรือประจันบานรัสเซียผม เขาเล่นตรงไว้ให้เขาไม่เลี้ยวเลยอ่ะ อ่าเลี้ยวแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวน้ำนะฮะปล่อยไปฮะ ปล่อยเครื่องบินไหมครับ อ่าปล่อยเครื่องบินนี่ไปฮะทิ้งระเบิดโดนไหมไม่โดน แหมไม่เลยอ่าเรียบร้อยครับผมอ้าวโดนอยู่เหรอ <laughs> โดนเฉย อ่าได้อยู่ครับผมโดนไปสองพันกว่านะฮะ ก็ค่อยยิงไปฮะ อ่ายิงครับ โดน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 ไหมเอ่ย โอ้ยไม่โดนนะ อะไรเนี่ย เพื่อนยิงเรือน้ำมันเฮ้ยเรือน้ำมันแบตหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เขาเป็นการปล่อยต่อหมาผมด้วยนะ อะไรฮะเราเล็งเรือ จันบารัสเซียครับ อ่ะ ยิงฮะสิบครับผม อ่าระยะสิบนะฮะโดนอยู่โดนอยู่ครับผมเต็มเต็มเลย เออคีสเดลครับอุ้ยเกือบแตกครับผมสองหมื่นฮะ
ガトニウム反応開始。命中確
ชิบหายแล้วต่อต่อมา
我々が優勢だ。
ต่อมาโอ้ยไม่ถึงโชคดี
当然だがな。左舷からの魚雷接近を感知。左舷からの魚雷接近を感知。
เออได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยรอบนี้เรามาดีผมโอ้โห พอเขายิงไหมฮะ เจเนซินัวครับผม เจเนซินัวเจเนซินัว เอาระยะสิบอ่านี่ครับผมยิงไปฮะ อ่าเขาเขายิงไปผม เขาเลี้ยวหลบนะฮะน่าจะไม่โดน อ่าใช่ไม่โดนอีกด้วย เฮ้ยแต่เรายิงเรือรัสเซียดีกว่าครับเขาคือเขายิงแรกเลยเขาไม่คิดจะหลบเลยอะ มา เขาเล่นลูก เอช อี ด้วยนะ ยิงตรงนี้ติดก่อนนะฮะเล็งสิบไปครับผมดูพิกัดนะฮะประมาณนี้ ไม่ได้ครับตรงนี้มันติดอันนี้ครับ ติดภูเขาฮะ อ่าเราเอ้ยเรือลาดตระเวนดีกว่านะฮะ อ่ายิงแล้วผม เพื่อนฮัลโหลสไปสไป บึ้มบึ้ม เออโดนไปอีกครับหมื่นสี่ผม ตีครับขี้เสเดียวรัวๆเลยรอบนี้โอ้โห เอาละยังไงดีครับ อ่าเล็งอยู่นะฮะเล็งค้างไว้ผม เอาคิดจะแลกด้วยเว้ยเฮ้ยมาครับ อ่าแล้วก็เลี้ยว ไปแล้ว แหมตามสูตรนะฮะ อ่าไฟไหม้ อ่ายิงแป๊บ น่าจะโดนอยู่นะ หกพันครับ เขาคิดจะมาปล่อยต่อผมว่าน่าใช่ อ่ะเลี้ยวครับ อ่ะไปรอยิงฮะ หักเรือเลี้ยวครับ หักเรือดีก่อนครับผม ไม่เข้าหรอกพ่อหนุ่ม อ่ายิงแป๊บ อ่าไม่ตายเฉยอะไรวะเนี่ย อ่าหักเรือหนีฮะ ซ่อมครับผม โอ้โห ไม่ตายเลยครับ ยิงไปเยอะขนาดนั้นกระสุนเด้งเฉยอ่ะไม่ไรได้อยู่ <laughs> อ่ะวกเรือกลับครับ ได้ไงเขาปล่อยต่อมายิงด้วย น่าจะโดนเม็ดหนึ่งนะฮะ รอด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 ไหมรอดไหมรอดอยู่รอดอยู่ อ่าเล็งครับสิบอันนี้ครับผมยิงไปฮะปืนเราหันอยู่นะครับผม เพื่อน ทำอะไรสักอย่างเลย ดีแวร์ <laughs> อ่าเขาสแปมผมมานะฮะเจเนซินัวยังสแปมไม่เลิกนะผมไม่ไรเราก็ยิงไปเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมลืมดูว่ายิงโดนหรือเปล่า เอ่อน่าจะหักเรือหลบนะ และเราเอาเรือรัสเซียดีกว่าครับ อ่าสแปมไปผมเรือรัสเซียนะฮะ เพื่อนไปไหนโอ้เขาเขาขับเรือไปเส้นตรงอ่ะเขาไม่ซิกแซกเลยเนาะ เต็มเต็มเลยนะ เอ้าไม่โดนเฉย อ่าเจ็บแล้วผมโดนตอไปฮะสองเม็ดรู้สึกเหมือนจะใช่ อ่าเล็งใหม่ครับ เอ่อถ้าตรงนี้เราต้องเล็งประมาณนี้ปะ อ่าเขาหักเรือเลี้ยวนะฮะ อ่ะยิงแล้วผม โดนหรือเปล่าเอ่ย แต่ดูเหมือนว่าจะโดนตอระเบิดก่อนหรือเปล่า เรียบร้อย เออเรียบร้อยนั่นแหละฮะ <laughs> อ่ะเราก็ดันข้างหน้าเลยครับผม อ่าไลออนนะฮะข้างหน้า ยี่สิบสี่กิโลเมตร อ่าเคียร์ซ่าเขาจอดเฉยๆเลยอยู่ที่ระยะยี่สิบห้ากิโลนะผม อ่าเขาได้แล้วโอ้ อ่าตรงนี้ ไลออนระยะประมาณนี้กะสักอ่านี่ครับ น่าจะได้ฮะน่าจะโดนอยู่
もはや勝ったも同然だ。
อีกไปโดนไหมเอ่ย
味方艦の援護を頼む。
โดนไหมเอ่ยไม่โดนนะฮะ อ้าวทะลุ <laughs> โดนไปพันหนึ่ง รอครับผมใครเปิดกาวก็ซัดเลยฮะเนี่ยครับผมอย่างเคียร์ซากเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะผมซัดไปเลยฮะเคียร์ซาก
指定のターゲットに支援砲撃を頼む。
โดนโดนเต็ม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 หรือเปล่า เต็มเต็มไหมโดนแค่ไหน เออได้อยู่ครับห้าพันนะผมค่อยๆยิงไปฮะต่อไปเรื่อย <laughs> ปิดกาบไว้ก็พอผมพอเลยประจันบาสามลำนะฮะ
もはや勝ったも同然だ。
เอาแต่ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะเสียเปรียบนิดหน่อยหรือเปล่าเรือทุกบินโดนได้อยู่เนี่ยหรือเปล่าเนี่ย ยังได้เปรียบอยู่นะฮะเรือทีมเรายังเหลือเยอะกว่า แต่ก็อย่าประมาทนะผมเดี๋ยวอาจจะแพ้ได้นะฮะ เอ่อเคียร์ซักนี่ครับนัดไปฮะ อ่าเขาเลี้ยวเรือพอดีก็โดนอยู่นะฮะ น่าจะโดนนะ โดน เออได้อยู่ห้าพัน <laughs> ค่อยๆยิงไปผม
もはや勝ったも同然だ。
เอ่อลูกทุกเครื่องบินเราแตกไปแล้วนะฮะเพราะว่าโดน เรือพิฆาตเก็บไปครับผม แต่เรายังมีนี่อยู่นะเราจะมีเรือดำน้ำอยู่ครับผม อ่าเล็ง เนี่ยผมอ่ะอีกไปครับ อ่าเล็งวานี้น่าจะโดนอยู่เอ้ยหรือว่าเล็งช้าไปอ่ะโอ้กะน่าน่าจะกะน้อยไปครับ ได้อยู่ครับสองพัน <laughs> อ่าเรือพิฆาตอยู่ในระยะสิบห้ากิโลนะฮะยังไม่ต้องสนใจก็ได้เอานี่วะเอาสนใจข้างหน้าก่อน อ่าเล็งสักสิบครับผม อีกไหมฮะ เล็งห้าน้อยไปงั้นเอาสิบไปเลยแล้วกัน เนี่ยครับน่าจะโดนอยู่ โดน โอ้กระสุนทะลุ <laughs> เออปืนมันเบี้ยวๆไงไม่รู้ว่ากระสุนเนี่ย เล็งสิบยังน้อยไปก็กะเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ อ่านี่ครับ เหมือนว่าความเร็วเพิ่มปะ อ่ายิงไปครับ อ่ายิงไปโดนหรือเปล่าเออน่าจะโดนอยู่นะฮะ เออห้าพันครับผม ได้อยู่นะฮะ เมื่อกี้มันมีช่องยิงเคียร์ซางได้อยู่นะเปิดกาบด้วยอะเสียดายไม่ทัน ฝั่งตรงข้ามเหลือเรือประจันบานสามลำนะครับผม ไงดี ยิงตัวไหนได้บ้างเนี่ย ก็ดีหมดเลยอะ เอานี่กันนะจีเนซูนัวครับผม อ่าจีซูนัว ยิงครับ อ่าแล้วก็มาดูก่อนนะฮะว่าเรายิงช่องไหนได้ดูเหมือนว่า ไลออนไม่น่าจะไม่รอดนะฮะ เออจีเนซูนัวก็โดนเหมือนกันฮะ หนักอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ฮะเวลาน่าจะไม่ทันนะมั้งฮะเพราะว่ามันไอ้นี่แล้ว คือแต้มมันจะเต็มแล้วอะ อ่าเรียบร้อยผมไม่ทันนะ <laughs> เออเอ้ยได้อยู่ฮะตานี้ โอ้โหผมนี่ก็ยิงฟรีไปเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป <laughs> เอาละครับผมจบไปแล้วฮะเป็นไงครับผมสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะหาคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะ ก็แน่นอนว่าผมได้เอาปู่ IOWA ไปตะลุยมานะฮะก็ถือว่าผมทำได้ค่อนข้างจะแย่ไหมผมว่าอาจจะไม่แย่ผมแต่นี่ว่ามันก็ติดปัญหาเรื่องของ การปรับแต่งอะเนาะผมอาจจะยังปรับแต่งไม่สุดไงมันเลยยังไม่ได้เห็นประสิทธิภาพแบบเต็มที่แล้วก็ เรื่องการยิงเนี่ยผมยิงไกลๆเนี่ยยิงไม่ค่อยจะโดนนะฮะ <laughs> เออหลบกันโคตรเก่งเลยโอ้โหจู้กันเก่งมากเลยฝั่งนู้น อ่าแต่ก็ทำเท่าที่ทำได้ฮะก็ขอให้ดูให้สนุกแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ